ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ จะมีดาวพระอาทิตย์นะครับ โคจรข้ามราศีมาอยู่ราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่แปดนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนที่สามและสิบสอง ในด้านของดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับในฐานะนะครับ ในเป็นดาวเจ้าเรือนที่แปดเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ อุปสรรคนะครับ ความพลัดพรากนะครับ หรือมรดกเมื่อเล็งกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่สิบสองนั่นคือการเสียสละจิตวิญญาณ ความลับนะครับ ส่งผลให้เราราศีมังกรอาจเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่น การตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เช่น การโยกย้ายที่อยู่ การเริ่มต้นใหม่ของโครงการ หรือการแก้ปัญหาเก่าๆนะครับ คุณอาจจะรู้สึกต้องการเวลาส่วนตัวมากขึ้นนะครับ เพื่อวางแผนอนาคตหรือทำความเข้าใจในตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ซึ่ง ระวังเรื่องความลับหรือข้อมูลที่ถูกเปิดเผยนะครับ ซึ่งอาจจะกระทบต่อชื่อเสียงหรือความสัมพันธ์นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ในด้านของการงานการเล็งกันของดาวพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสอาจสร้างโอกาสใหม่ในงานที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย การเงินหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือบางท่านนะครับที่มีธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจไม่มีหน้าร้าน ธุรกิจเทาๆลับๆนะฮะอาจจะไปในทางที่ดีด้วยนะครับ มันยังรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่าบางท่านได้จับงานใหญ่ โครงการใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ ระวังความล่าช้าหรือความซับซ้อนในโปรเจกต์ต่างๆนะครับ หรือว่าเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาหรือเอกสารนะครับ งานเจรจางานลับๆงานตัวกลางตัวแทนนะครับ กลับเป็นไปในทางที่ดี การเอางานไปขอความร่วมมือหรือการช่วยเหลือ แบบ ลับๆไม่เปิดเผยการวิ่งเต้นแบบลับๆ งานใต้โต๊ะใต้ดินทุกชนิดนะฮะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะฮะดาวพฤหัสในฐานะเป็นดาวเจ้าเรือนที่สองยังส่งผลถึงสัญญาณถึงรายจ่ายที่ไม่คาดคิด เช่นการลงทุนใน ทรัพย์สินนะครับ การเดินทางค่าใช้จ่ายทางสุขภาพ แต่ด้วยพลังของพฤหัสอาจจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาว การติดตัดสินใจลงทุนระยะยาว จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ดาวพฤหัสนะฮะในฐานะเป็นดาวเจ้าเรือนที่สามนะครับก็คือการสื่อสารพี่น้องความกล้าหาญนะครับ เมื่อถูกพระอาทิตย์เล็งก็ส่งผลให้การสื่อสารของคุณจะเข้มแข็งนะครับ และจริงจังมากขึ้นนะครับ แต่ต้องระวังการแสดงออกที่อาจถูกมองว่าเป็นการแข็งกร้าวนะครับ อาจจะเกิดความขัดแย้งกับพี่น้องหรือคนใกล้ชิด หรือการในเรื่องของความคิดเห็นหรือผลประโยชน์ต่างๆ คุณอาจจะรับโอกาสใหม่ในการเดินทางระยะสั้นที่เกี่ยวข้องกับงาน แต่ต้องจัดการเวลาและพลังงานให้ดีนะครับ การเล็งกันเตือนให้ ชาวราศีมังกรตรงนี้ระวังใส่ใจเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะครับทางเดินระบบย่อยอาหารทางเดินหายใจนะครับหากมีการเจ็บป่วยรีบเช็คอย่างละเอียดนะฮะเพื่ออาจจะเป็นปัญหาเพราะมันจะเป็นปัญหาบางอย่างที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับด้านจิตวิญญาณในช่วงนี้นะครับจะส่งเสริมนะฮะการค้นหาความสงบและการเติบโตทางจิตใจนะครับคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจนะครับในการศึกษาศาสตร์ลึกซึ้งเช่นปรัชญาหรือโหราศาสตร์นะฮะหรือศาสตร์ลึกลับที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนช่วงนี้เหมาะสำหรับการปลดปล่อยสิ่งเก่าที่ไม่จำเป็นและเตรียมตัวรับโอกาสใหม่นะครับในช่วงนี้เนี่ย คือมันจะมีดาวอังคารเล็งดวงชะตาด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเขาเรียกลาภะปัตตนิบางท่านมีตัวเลือกบางท่านได้หุ้นส่วนได้ลาภจากต่างเพศ หรือเลขอายุแฟนอายุคนรักพศเกิดอายุย่างอายุเต็มให้โชคนะครับแล้วก็บางท่านอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับบริวารหรือมีบริวารบางคนนำความยุ่งยากจุกจิกใจมาให้นะฮะจะเกิดขึ้นได้มีบริวารบางคนมีความลับบางอย่างกับคุณมีเรื่องอึดอัดคับใจที่ยากจะเข้าใจซึ่งกันและกันกับบุตรหลานบริวาร ดาวจริงๆเนี่ยดาวพุธก็อยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าวินาศอยู่บางท่านเนี่ยร่วมกับพระศุกร์จะเกิดรักลับๆรักที่เปิดเผยไม่ได้รักที่ปกปิดซ่อนเร้นรักที่ต้องปกปิด ไม่เปิดเผยนะครับจะเกิดขึ้นนะครับบางท่านมีรักลับๆเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เอกสารบางอย่างมีการเคลื่อนเลื่อนออกไปหรือการนัดหมายกับใครมันไม่เป็นไปตามนัดตามข้อตกลงนะครับนะก็จะเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้ให้ระวังผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือผู้มีขั้นตำแหน่งสูง นะครับก็เกิดขึ้นได้ในลักษณะของดวงดาวเนี่ย จริงๆเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วเล็งกับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ บางท่านมีโชคจากทางไกลบางท่านมีโชคจากมรดกหรือจัดการมรดกนะครับจะมีความสำเร็จนะครับบางท่านได้เจอบริวารเก่าๆได้ติดต่อกับบริวารหรือคนอ่อนกว่าจากโลกออนไลน์นะครับหรือมีการ ลักษณะของมีการซุ่มซุ่มเพื่อทำโปรเจกต์ใหม่ ซุ่มเพื่อทำงานใหม่ซุ่มเงียบบางอย่างเพื่อทำกิจกรรมใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นได้ คำแนะนำในช่วงนี้นะครับ พยายามควบคุมรายจ่ายให้ดีเพราะว่าดาวศุกร์ยังเป็นจุดวินาศต่อดวงชะตาแล้วต้องระวังอุบัติเหตุบ้างการผ่าเจาะของแหลมทิ่มตำ นะครับมันจะไปอย่างว่าบางท่านเนี่ย จะมีเหตุการณ์ให้ทะเลาะเบาะแว้งนะครับเตะนู่นชนนี่ได้ใส่อารมณ์กับใครบางคน การเงินเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ควรตรวจสอบการลงทุนระยะยาวอย่างรอบคอบนะครับการสื่อสารต้องใช้ความอดทนและยืดหยุ่นในการพูดคุยกับคนรอบตัวเพื่อลดความขัดแย้งนะครับในช่วงนี้ด้านสุขภาพมาตรวจสอบสุขภาพและพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อลดความเสี่ยงจากความเครียดสะสม นะฮะการพัฒนาตนเองในช่วงนี้นะฮะใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยในการวางแผนชีวิตนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยให้คุณมีการพัฒนาตัวเองได้ดีเลยทีเดียวนะครับนะช่วงนี้ทบทวนงานเก่า ทบทวนวิธีการเก่าทบทวนวิธีการติดต่อทบทวนวิธีการสื่อสารทบทวนวิธีการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าดาวหลายดวงก็อยู่ในเรือนวินาศนะครับนะก็ในช่วงนี้เนี่ยบางท่านได้เจอ ญาติเก่า เพื่อนเก่า เครือข่ายเก่านะครับก็เกิดขึ้นได้ นี่เป็นดวงชะตาของท่านยังมีดาว พุธเนี่ยนะครับ โคจรอยู่ร่วมกับพระศุกร์เนี่ยในจุด วินาศเนี่ย การการติดต่อเอกสารแบบลับๆการทำอะไรไม่ออกหน้ามากนักจะดีอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวคนอื่นหาว่าคุณเด่นเกินไปที่ผมทายในช่องเนี่ยเป็นการทายรวมๆนะทางช่อง TikTok Facebook YouTube เนี่ยเป็นการทายเฉพาะดาวจรไม่ได้ดูดาวในพื้นดวงเดิม ก็คือไม่ได้ดูวันเดือนเกิดปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดและสถานที่เกิดเพราะแต่ละคนมันแตกต่างนะครับวิถีชีวิตมันเลยแตกต่างเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับของ แฟนคลับที่มาดูดวงกับผมนะครับเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำนายเกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับตรงมากคำแนะนำต่างๆจะนำไปทำตามขอบพระคุณค่ะคนนี้บอก เคยดูกับอาจารย์แล้วครั้งหนึ่งนะฮะเป็นจริงหมดเลยเลยกลับมาดูอีกรอบคนนี้บอกนี่ทายไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ถามอะไรเลยนะทายแบบไม่ได้ถามคือทายไปก่อนอยากขออาจารย์ยืนยันว่า ลัคนานี้จริงไหมคือมันตรงมากเดือนมิถุนาจะไปอังกฤษค่ะสิบห้าวันและกำลังดูใจพ่อม่ายต่างชาติอยู่ค่ะ คือเวลาดูดวงเนี่ยเราจะเน้นสถิติในการทายเนี่ยคนนี้ได้คลิปไปบอกสิ่งที่อาจารย์ทำนายมันเกิดขึ้นหลายเรื่องตรงมาก คนนี้เนี่ย คุณหมอแม่นมากๆครับขอบคุณมากๆครับเนี่ยอันนี้ดูแบบคลิปเสียงก็มีนะดูแบบคุยสดก็มีชื่นชมการทำนายมากๆค่ะตรงมากคนนี้บอกเกิดอุบัติเหตุตรงตามคำพยากรณ์ในวันที่ยี่สิบหก เดือนนี้ประมาณนี้กำลังทำเรื่องกู้บ้านค่ะอาจารย์ตรงมากถามอีกนิดครับเหตุการณ์จะเรียงลำดับข้อเป็นข้อๆเลยไหมแต่ผมยอมรับว่าอาจารย์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างที่อาจารย์ทำนายไว้เลยครับสองเรื่องตำแหน่งผมได้มาแล้วเมื่อต้นปีแสดงว่าไม่มีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ทำนายแม่นมากครับขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับ ก็คือเราทายเป็นข้อๆประมาณยี่สิบห้าข้อถึงสามสิบข้อเป็นภาพรวมหนึ่งปีว่าจะเกิดอะไรบ้างภายในหนึ่งปีเป็นเรื่องเด่นๆนะครับดูเฉพาะเหตุการณ์บุญและกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้ถามเวลาดูดวง ก็คือยังไม่ได้บอกข้อมูลอะไรบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคือใครอยากดูดวงเชิงสถิติเนี่ยนะครับมาดูกับผมคือผมมาเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับแต่ก็มาจริงจังตอน เรียนจบมหาลัยแต่ก็ศึกษามา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ดูดวงมาเยอะแล้วเก็บสถิติต่างๆมามากมายนะครับสำหรับท่านใดบางคนเนี่ย คือ เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับคือเขาเขาแบบว่าอยากจะสร้างเงินด้วยตัวเองนะครับเขาก็อยู่กับสามีต่างชาติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็มาเรียนคอร์สโหราศาสตร์คอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะบางคนเนี่ยเอาไปสร้างรายได้ได้หกเจ็ดหลักต่อเดือนเลยนะ สำหรับท่านใดสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์คอร์สเนี้ยมันผมกลั่นกรองมาเอาเฉพาะที่ทำนายได้จริงที่ผมใช้มาแล้วก็เป็นประสบการณ์ก็กลั่นกรองทั้งบทกลอนนะทั้งองค์เกณฑ์ต่างๆนะฮะสิ่งที่จะทำให้เราพยากรณ์ดวงได้และพัฒนาต่อยอดได้คือลูกค้าต่างประเทศเนี่ย มีจำนวนมากผมมีมีทุกจังหวัดเลยนะแล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนก็ได้เหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาดูดวงให้ฝรั่งเพียงแค่คนเดียว ฝรั่งคนนั้นเขาไปบอกเอาดวงแฟนเขาญาติเขามาดูญาติเขาไปบอกเพื่อนเขาอีกคือผ่านไปสามเดือนเนี่ยรายได้เขาหกเจ็ดหลักต่อเดือนท่านใดสนใจคอร์สเงินล้านนะคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์สร้างเงินล้านด้วยองค์ความรู้การลงทุนสินทรัพย์แบบความรู้เนี่ยจะอยู่กับเราและผลิตเงินให้เราตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นวิชาโหราศาสตร์นะท่านใดอยากจะเรียนนะนะครับตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยเลือกเวลาเรียนเองได้เรียนได้ซ้ำตลอดชีวิตจนกว่า Facebook จะปิดนะนะครับวันนี้สวัสดีครับ